สวัสดีค่ะหนึ่งกนกพรนะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นเบาหวาน แต่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสายตา ลูกค้าบอกว่าเป็นเบาหวานขึ้นตาแล้วผ่านการเลเซอร์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับลูกค้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณสมยศ
นะฮะ ครับ
รบกวนเล่าอาการให้ทางบ้านฟังนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะทานตัวอาหารเสริม
เมื่อไปตรวจเจอ เป็นโรคเบาหวานแล้วทีนี้เบาหวานมันขึ้น เลือดมันขึ้นที่ดวงตาฝั่งซ้าย ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ตัวเลือดที่ขึ้นมาที่สายตามันก็หายปกติแล้วโดยหลังจากที่หายตรงนั้นเนี่ยก็กินยา <coughs> เรื่อง <coughs> ของ Target อยู่ประมาณตอนนี้กินอยู่ประมาณ 3 กล่องครับ
กล่องที่สามแล้ว กล่องที่สาม
นะ พอดียามันหมดก็กำลังจะสั่งกับคุณกนกพรอยู่ครับ
แล้วก่อนหน้าที่จะทานนี่เป็นเลือดที่ดวงตา แล้วการมองเห็นนะคะ ชัดเจนไหม เจน
ตอนที่เลือดที่ขึ้นดวงตาเนี่ยมองจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่พอเราไปรับรักษาเลเซอร์ยิงสายแสงแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มากินยาตัวเนี้ย ตามก็ดีขึ้นแต่คิดว่ามันคงต้องกินต่อเนื่อง ต่อไปเพราะว่า เห็นว่าตัวยาเนี่ยมันสามารถรักษาสถานภาพในส่วนของตัวตาเนี่ยให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมได้ครับ
หวานดีไง ค่ะ ที่ทานก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวเนี้ยฮะที่สั่งไว้ผมสั่ง
ค่ะ
พอดียาหมดเห็นคุณกนกพรบอกว่า ตัวยาเนี่ย ของขาด ก็เดี๋ยวถ้าของมาแล้วยังไงผมจะสั่งต่อเนื่องกินต่อเนื่องไปครับ
ค่ะ